โอเคครับ ก็กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับผม วี ไอ พี เจ เค เอฟ นั่นเอง ซึ่ง ก็หายไปนานมากเลยนะครับ ซึ่ง สาเหตุก็คือณตอนนี้อะนะ ที่มาทำคลิปอยู่ตอนนี้นะนะ คือ มันก็ไม่ได้ มันก็ไม่ได้มีอะไรหรอกครับ แต่ว่า คือแบบ เหมือนแบบใจผมไม่อยากจะทำทำคลิปต่อแล้วอะคือ นั่นแหละฮะ แล้ว เป็นวันใกล้สอบแล้วด้วย สอบ แล้วผมก็ต้องอ่านหนังสือ แต่ว่าขอจะขอมาทำคลิปนี้ก่อน เพราะว่า คือไม่ได้ทำนานมากแล้ว แล้วอยากจะมาฟื้นแบบช่องอะครับ ฟื้นช่อง อ่า วันนี้เราจะมาเล่นเกม Wrestling Evolution นะครับ ก็คือเกมมวยปล้ำนั่นแหละ กด play เลยนะครับผู้ชม กด Career แล้วก็กด Keratin Booking ตอนนี้ผมผมอยู่ทีม All American Wrestling นะครับ ซึ่งจะมาเล่นอีกแมตช์ซึ่งมาเล่นแมตช์อีกแมตช์หนึ่งนะครับ จะมาเล่นแมตช์ ผมขอหาก่อน อ่ะผมเจอแล้วครับ เอา Beast Eater กับ Block Buster นะครับ มาสู้กัน one on one ก็คือหนึ่งต่อหนึ่ง No Ring ก็คือไม่มีสนามนะครับ ไปเลยเดี๋ยวผมเล่น Beast Eater มาแล้ว นี่จะเป็นฉากเปิดตัวของ Block Buster นะครับ เดินไป เดินไปพี่ เดินไปพี่ เออ เดินไป ไม่รู้ทำไมมันมันไม่มีสมันไม่มีสนามเอ้ย มันไม่มีแบบ ไอเวทีอะครับ มันไม่รู้ ไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะ มาแล้ว Beast Eater นะครับ บึกบึ้นเหมือนกันเลย แบบดุดันไม่เกรงใจใครครับ ไม่ต่อยไป เอ้ยไม่ใช่เด็โขกไปครับ จับมา จับเคาะทุ่ม chokeslam ครับ บางท่าผมอาจจะไม่รู้ชื่อด้วย เฮ้ย มึงเป็นอะไรมึงเอ๋อปะเนี่ย clothesline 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 ดิ อืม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  clothesline ฟืบนี่ โขกไป โขกไปปึ๊บ เอาเอาเอากิ้งกิ้งอ้าว clothesline แล้วก็ chokeslam บีบคอ บีบคอ ต่อย ต่อย อ้าว โดนพลิกกลับมาแล้วพลิกกลับได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อย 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 แล้วบีบคอ บีบคอ ต่อย ต่อย ชึบ ปืบ อือหือ เปิดท่า ulti มาแล้วครับ ชึบ เสียบเล่แล้วก็โชบทุ่มลงไป ลิ้นอาจจะพันหน่อย แล้วก็ทุ่มลงมาอีกรอบนึง แล้วก็แบบ โอ้โห ไม่ทัน ไม่ทัน เอ้า เอ้า ชิบหายแล้ว กรรมการ กรรมการ เออ ยัง ยัง น้อง ยัง ทำไมมันไม่สลบเลยวะ มา มาดิ อาจจะมีคำหยาบหน่อยนะครับ เพราะว่า ไม่รู้เหมือนกัน ช่างมัน จับปึ๊บ แล้วก็ทุ่มลงไป แล้วก็โชกสแลม อุ้ย เอา มา เอา อุ้ย ไป ไปนอนนรกแล้วไอ้เหี้ย อุ้ย โทษครับ ทำไมชอบพูดคำหยาบบ่อยจังเลยเนี่ย มันเป็นไม่ มันเป็นคำไม่สุภาพเลยครับ อุ้ย โอ้โห โห โห โดนกรรม โดนกรรมการครับ โอ้ย โดนพลิกกลับอีกแล้ว ผมคิดว่าคนที่ผมต่อยอยู่น่าจะเป็น The Rock ครับ ผมว่าน่าจะใช่นะ ผมว่าน่าจะเป็น The Rock แน่เลย แล้วก็ทุ่ม ไม่ ทุ่มไม่ได้ นี่ต้องโชกสแลมอีกรอบ แล้วกรรมการมึงไปไหนเนี่ย มึงมานี่ เร็ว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  ไป เย้ ชนะครับ ชนะ เอา เอาต่อยเหรอ เอาต่อยเหรอ ต่อยเหรอ ไม่ ทุ่ม ต่อย มาดิ ชนะเว้ย บ็อกซ์เทรนเนอร์ โอ เค เดี๋ยวจะดูอีกแมตช์หนึ่งไหม งั้นเอา งั้นเอาไว้คลิปหน้าแล้วกันนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับท่านผู้ชม อยากให้ทำอะไรก็บอกมาได้เลยครับ ช่องผม ช่องผมตอนนี้จะไม่ค่อยมีคนดูแล้วแหละ แต่ก็ลองแบบทำคลิปนี้ไปดู เผื่อมีคนดูเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ กดอะไรก็ได้ครับ ที่มันคอยสนับสนุนผมนะครับ หรือไม่ก็กดติดตามมาไว้เพื่อจะได้ แจ้งเตือนนั่นเอง กดกระดิ่งด้วยนะครับ แล้วก็กดติดตามทั้งหมดเนาะ นั่นแหละนะ เดี๋ยวอาจจะลงมาเป็น อี พี สองด้วยนะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบายท่านผู้ชม